ไม่ว่าจะใช้งานในบ้านเพื่อรองผ้าปูที่นอน เปลี่ยนผ้าอ้อมหรือนำออกไปใช้งานนอกบ้านรับรองว่ามีแผ่นรองซับฉี่ทารกยี่ห้อนี้ติดตัวไว้ อุ่นใจทั้งคุณแม่และคุณลูกค่ะเพราะออกแบบมา 5 ชั้นเสริมด้วยพื้นผิวตาข่ายช่วยซึมซับของเหลวได้อย่างรวดเร็ว มั่นใจได้ว่าไม่รั่วซึมและไม่ทำให้รู้สึกอับชื้น นอกจากนี้ยังผลิตจากผ้าสปันบอนให้สัมผัสที่หนานุ่มไม่ระคายเคืองผิวและไม่ขาดง่ายแม้โดนความชื้น อีกทั้งยังผ่านการอบฆ่าเชื้อด้วยความร้อน สะอาดปลอดภัยค่ะ แผ่นรองซับฉี่ยี่ห้อนี้สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยสามารถซึมซับของเหลวได้ถึง 700 ลูกบาศก์เซนติเมตร ถึงแม้ว่าจะใช้ตอนกลางคืนก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนบ่อยๆนอกจากนี้ยังเป็นแผ่นใหญ่ถึงแม้ลูกน้อยนอนดิ้นก็ไม่ต้องกลัวว่าจะฉี่ออกมานอกแผ่น ผิวผ้าชั้นบนสุดให้สัมผัสที่นุ่มสบาย ออกแบบให้เป็นลายเพชรและมีชั้นเจลช่วยในการซึมซับของเหลวได้อย่างรวดเร็ว ป้องกันการไหลย้อนกลับชั้นล่างสุดเป็นโพลีเอทิลีนคุณภาพสูงช่วยป้องกันการฉีกขาดและรั่วซึม คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องพาเด็กๆออกนอกบ้านบ่อยๆขอแนะนำแผ่นรองซับฉี่ทานกลุ่นนี้ค่ะเพราะออกแบบให้สะดวกต่อการพกพาไม่ว่าจะเป็นการพับเก็บได้จนมีขนาดเล็กสายคล้องแขนและช่องใส่สิ่งของต่างๆโดยผลิตจากโพลีเอสเตอร์ที่แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา กันน้ำได้ 100% ทั้งยังทำความสะอาดได้ง่ายปราศจากสาร BPA และตะกั่ววางใจได้ว่าอ่อนโยนต่อผิวซึ่งคุณสามารถนำไปใช้รองตัวเด็กเพื่อเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือใช้ในสถานการณ์ต่างๆนอกสถานที่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะใช้งานเพื่อปูรองที่นอน รองรถเข็นรองเพื่อเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือใช้พาดไหล่ป้องกันน้ำลายก็ใช้แผ่นซับฉี่ทารกจากซานิแพดได้เพราะออกแบบให้รองรับของเหลวได้ถึง 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรคุณพ่อและคุณแม่จึงมั่นใจได้ว่าลูกน้อยจะไม่ทำให้ที่นอนหรือรถเข็นต้องสกปรกและต้องซักทำความสะอาดกันบ่อยๆทั้งยังมีลักษณะที่บางเบาพกพาออกไปใช้นอกสถานที่ได้สะดวก นอกจากนี้ยังผลิตจากวัสดุที่อ่อนโยน ไม่ทำให้ระคายเคืองต่อผิวเด็กที่บอบบางค่ะ แผ่นรองซับฉี่ทารกจากซอฟเทคที่สามารถรองรับของเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ระคายเคืองต่อผิวลูกน้อย ด้วยการออกแบบที่ช่วยให้การซึมซับของเหลวถึง 6 ชั้นกระจายความชื้นได้ไวให้รู้สึกแห้งสบายเสริมด้วยนวัตกรรม Miracle Gel ที่ช่วยกันของเหลวไหลย้อนกลับแผ่นบางเบาแต่ดูดซับความชื้นได้มาก และมีแผ่นพลาสติกล่างสุดเพื่อกันรั่ว คุณภาพดีผลิตตามมาตรฐานประเทศญี่ปุ่น และเป็นยี่ห้อที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ค่ะ ถึงแม้ว่าเด็กๆจะใส่ผ้าอ้อมไว้แต่ก็ยังเกิดปัญหาปัสสาวะรั่วซึมอยู่ดีทั้งในตอนนอนหรือตอนเปลี่ยนผ้าอ้อมจึงต้องมีตัวช่วยอย่างแผ่นรองซับฉี่ทารกยี่ห้อนี้ที่ประกอบไปด้วยวัสดุ3ชั้นโดยชั้นแรกทำจากฝ้ายบริสุทธิ์ทอเป็นตาข่ายบางเบาให้ความรู้สึกเย็นสบายตามมาด้วยผ้าโปร่งรองซับน้ำและอีว่าชั้นล่างสุดที่มีประสิทธิภาพกันน้ำไม่ให้รั่วซึม ที่สำคัญคือพิมพ์ลายบนแผ่นผ้าย้อมแบบ Reactive โดยไม่ใช้ไนโตรเจนจึงไม่ทำให้สีตกและเป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ Baby Mobi เป็นแบรนด์ของใช้สำหรับเด็กที่โดดเด่นเรื่องกรรมวิธีการผลิตและใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยโดยผลิตภัณฑ์นี้ใช้นวัตกรรม Water Jet Technology จากญี่ปุ่นซึ่งเป็นการใช้แรงดันน้ำในการฉีดผิวหน้าผ้าไม่ให้เป็นขุยและปราศจากสารเรืองแสงจึงมั่นใจได้ว่าอ่อนโยนต่อผิวเด็กและไม่ทำให้ระคายเคือง ยิ่งไปกว่านั้นแผ่นรองซับฉี่ทานกรุ่นนี้ยังมีส่วนประกอบของเม็ดเจลที่ทำให้ของเหลวซึมได้อย่างรวดเร็วและยังเสริมด้วยแผ่นฟิล์มชั้นล่างสุดป้องกันการรั่วแผ่นบางพกพาได้สะดวกค่ะ หากกำลังมองหาแผ่นรองซับฉี่ทารกมาปูรองที่นอนกันฉี่รั่วซึมหรือในช่วงที่เด็กแพ้ผ้าอ้อมแผ่นรองซักฉี่ทารกยี่ห้อนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเพราะผลิตจากเนื้อผ้าธรรมชาติ organic cotton 100% ให้ความอ่อนโยนเป็นพิเศษถึงแม้จะสัมผัสกับผิวลูกน้อยโดยตรงก็ไม่ทำให้ระคายเคือง ด้านล่างสุดเป็นไวนิลกันรั่วซึมได้นอกจากนี้ยังระบายอากาศได้ดีไม่ทำให้รู้สึกร้อนหรืออับชื้นลูกน้อยจึงนอนหลับได้สบาย ที่สำคัญคือมาพร้อมกับยางยืดช่วยรัดแผ่นรองกับที่นอนไม่ให้ขยับด้วยค่ะ สำหรับทารกผิวบอบบางแพ้ง่ายพิเศษขอแนะนำแผ่นรองซับฉี่ที่อ่อนโยนจากตีโน่ที่ผลิตจากเยื่อกระดาษบริสุทธิ์ 100% ปราศจากสารฟอกขาวและสารเรืองแสงโดยมีความหนานุ่มพิเศษจึงไม่ทำให้ระคายเคืองผิวทั้งยังออกแบบให้มีช่องกระจายน้ำทำให้ของเหลวซึมซับได้ไวพิเศษให้ความรู้สึกแห้งสนิทกักเก็บของเหลวได้ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือปัสสาวะประมาณ 4 ครั้งไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนบ่อยๆที่สำคัญยังเสริมด้วยแผ่นกันรั่วซึมชั้นล่างกักเก็บกลิ่นและยับยั้งแบคทีเรียได้ค่ะ ครอบครัวไหนที่ต้องพาลูกน้อยออกนอกสถานที่บ่อยๆแผ่นรองซับฉี่ทารกยี่ห้อนี้นับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะมีประสิทธิภาพในการซึมซับของเหลวดีด้วยนวัตกรรม Intelligent Liquid Spreader และเจลที่ช่วยให้ของเหลวกระจายตัวทั่วทั้งแผ่นซึมซับได้ไวเก็บของเหลวได้มากสุดถึง 600 ลูกบาศก์เซนติเมตรให้ความรู้สึกที่แห้งสบายตัวทั้งยังเก็บกลิ่นได้ยาวนาน 24 ชั่วโมงไม่ขาดง่ายและให้สัมผัสนุ่มสบายผิวไม่ระคายเคืองเนื่องจากทำจากเส้นใยหนาทอละเอียดค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด